สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซียนเหลานะครับ วันนี้นะครับจะมาแจกทีเด็ดบอลนะครับ มาวิเคราะห์ผลบอลนะครับไปในคลิปนะครับ คู่นะครับสเปอร์นะครับพบกับนอริชซิตี้นะครับในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับของคืนนี้นะครับ ทางเจ้าบ้านจะเป็นของสเปอร์นะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่า แต่เปลี่ยนนะครับกุนซือ คนใหม่เข้ามานั้น ผลงานก็ดูเด่น ผลงานก็ดูกระเตื้องนะครับขึ้นมาอยู่เยอะเลยเหมือนกันนะครับเพราะเกมในลีก3เกมหลังสุดนะครับ ก็ไม่แพ้ใครมาเลย และเป็นการเก็บชัยไม่ได้ถึง3เกมติดนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับนอริชนะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างดูกระเตื้องขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับเพราะ เกมในลีก4เกมหลังสุดก็ไม่แพ้ใครมาเลยนะครับเป็นการชนะและเสมอมาอย่างละ2เกมนะครับและพวกเขาก็เพิ่งจะเปลี่ยนผจก.ทีมคนใหม่เข้ามาเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเกมนี้นะครับนอริชนะครับ ซิตี้เองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ฟอร์ม ในลีกช่วงหลังนะครับผลงานดูกระเตื้องขึ้นมาด้วยกันทั้งคู่หลังจากที่ เปลี่ยนกุนซือ หรือพอหลังจากที่เปลี่ยนนะครับผจก.นะครับทีมมาก็ตามทีแต่ถ้าเทียบกันดูจากเรื่องของศักยภาพทีมนะครับ และขุมกำลังตัวผู้เล่นทั้งสองทีมนี้นะครับกันดู มองว่าเจ้าบ้านอย่างท็อปแนน ฮอตสเปอร์นะครับ เองพวกเขาก็ยังค่อนข้างดูแกร่งกว่าทางด้านทีมเยือน ที่เป็นทีมน้องใหม่ของฤดูกาลนี้นะครับคือพอสมควร ให้เกมทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านท็อป แนนฮอตสปอร์ตนะครับฮอตสเปอร์นะครับขออภัยครับ จะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บ3แต้มนะครับและน่าจะลุ้นให้ยิงด้วยสกอร์ที่ขาดได้ในเกมนี้นะครับมองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่าเกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์นะครับสเปอร์นะครับเหมาะสมกว่านะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับไก่เดือยทองนะครับสเปอร์นะครับคืนนี้นะครับ สองทีมนี้ต้องบอกว่านะครับตั้งแต่เปลี่ยนผจก.ทีมมานั้นผลงาน ในลีกก็ดูกระเตื้องขึ้นมาด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าถ้ากันด้วยเรื่องของศักยภาพทีมนะครับและขุมกำลังตัวผู้เล่นนะครับโดยภาพรวมนั้น มองว่านะครับ เจ้าบ้านอย่างสเปอร์นะครับเองพวกเขาก็ยังดูแกร่งกว่านะครับทางด้านทีมเยือน ที่เป็นทีมน้องใหม่ของฤดูกาลนี้อยู่พอสมควรเลยนะครับเกมนี้ครับ เชื่อว่าสเปอร์นะครับน่าจะเปิดบ้านนะครับเก็บ3แต้มและลุ้นให้ยิงด้วยสกอร์ที่ขาดได้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสเปอร์นะครับคืนนี้นะครับชนะแน่นอนนะครับเซียนเหลาฟันธงเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากนะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe กดไลค์ให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับขอบคุณครับ